วันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด กับอนุสาวรีย์แห่งความดีนะครับ มันคืออะไรแล้วก็เกี่ยวข้องกันยังไงครับ
ครับ มันก็เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สองนั่นแหละ สงครามโลกที่สองนี่จริงๆแล้วเกิดเกิดปีแปดสอง ที่ประเทศโปแลนด์โดยเยอรมันเยอรมันเยอรมันโจมตีโปแลนด์ เป็นชนวนให้เกิด การสงครามระหว่างประเทศ เริ่มจากยุโรปก่อน บานปลายไป จากนั้น ไฟไฟสงคราม มา ระเบิดอยู่ที่ ทวีปเอเชียโดยญี่ปุ่น ญี่ปุ่นโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ผมเคยได้ยิน ครับ ในปีแปดสี่ ปีแปดสี่ จากนั้น ญี่ปุ่นก็ ยึดครอง ประเทศต่างๆในเอเชีย เพราะว่าต้องการที่จะต้องการที่จะเป็นเจ้าแห่งเอเชียจะให้ชาวเอเชียเนี่ย เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกัน ไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งมังค่า นี่คือในญี่ปุ่นเขาแข็งแรงแข็งแกร่งขนาดนั้น เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็เลย โจมตีประเทศต่างๆนะ อย่างเช่น ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเป็นเป็นอาณานิคมของอเมริกา นะ เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นประเทศในเอเชียเนี่ย ตกเป็นอาณานิคมของประเทศต่างๆยุโรปหลายประเทศ ญี่ปุ่น จะขอเป็นเจ้าแห่งเอเชีย ก็เลยถ้าเช่นนั้นมีทางเดียว คือต้องผ่านประเทศไทย นะ จากจากอ่าวไทยนะ ผ่านประเทศไทย เข้าไป ก็เลย ก็เลยต้องขอประเทศไทยจึงไม่ถูกโจมตีโดยตรงนะ แต่ว่า มีจดหมายมาขอ ทูตทูตญี่ปุ่นเนี่ยทำจดหมายถึงรัฐบาลไทยจอมพลป.ขออาศัยประเทศไทยเป็นทางผ่านไปโจมตี อินเดียพม่า